พ่อลูกรีวิว episode 8 กลับมาแล้วครับผม เย้
โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพามาชมรถนะครับ ชนป้ายแดงนะ ที่จอดขายอยู่บนโชว์รูมเลยนะครับ ซึ่งราคาเนี่ยนะครับขายไปเนี่ยตั้งแต่หลักแสนจนถึงหลักล้านเลย นะครับ แล้วก็ วิ่งหลักพันกิโลนะครับ ถึงหมื่นกว่าโลนิดๆนะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยเรามีถึงรถที่วิ่งมาแค่800โลก็มีนะพ่อ
ซึ่งบอกครับ หลักร้อยโลด้วยผมพูดผิดนะครับ หลักร้อยกิโลถึงหมื่นกิโลนิดๆนะครับ แล้วก็ยังอยู่ใน warranty นะครับ เดี๋ยวคุณผู้ชมมาชมกันนะครับ ว่ามีรถอะไรบ้าง แล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคา กับเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมไหมนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ เชิญครับ
เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะครับผมคันนี้เป็นรถอะไรครับพ่อ
Honda Accord นะครับ โฉมปัจจุบันเลยนะครับ ที่จอดขายบนโชว์รูมนะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดนะ รุ่น 2.0 Hybrid Tech นะครับ เป็นตัว เครื่องไฮบริดนะครับ แล้วก็เป็นตัวท็อปสุดที่มีหลังคาซันรูฟนะครับ ราคาป้ายแดงเท่าไหร่ครับมาร์ค
ราคาป้ายแดงนะครับคันนี้ขายอยู่ที่1ล้านกับอีก800,000 บาทวันนี้เนี่ยเราเอามาขายเพียงแค่1,570,000 บาทนะครับผมก็เรียกได้ว่าหายไปเนี่ยประมาณ 230,000 บาท
ครับคันนี้วิ่งมากี่กิโลนะครับมาร์ค
คันนี้นะครับผมวิ่งมาแค่ 4,000 กิโลเท่านั้นเอง คือไม่ต่างจากป้ายแดงเลย
นะครับ แล้วก็รถเนี่ยก็ยังอยู่ใน warranty ศูนย์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมลองชมรอบคันก่อนไหมครับนะพวกผมจะได้ยืนล้มๆด้วยเดี๋ยวเชิญเข้าไปดูเลยครับ นะครับ ก็ตัวนี้ก็คือเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ของ Honda Accord ในลายผลิตโฉมปัจจุบันที่จอดขายบนโชว์รูมนะ ราคาก็เราขายอยู่ 1,570,000
ใช่ครับ
ราคาป้ายแดงนะครับ 1,799,999 บาทเลยเนาะก็ตีเป็น1.8 ล้านแล้วกัน
1.8 ล้าน
นะ
ครับ
แล้วก็หายไป 200,000 เท่าไหร่นะที่เราคำนวณกัน
200,000กับอีก 30,000
200,000 กับอีก 30,000 นะครับ
ใช่
ก็ได้รถป้ายแดงแบบนี้เลย สภาพป้ายแดงแบบนี้เลยนะครับ วิ่ง 4,000 กว่ากิโล ยังอยู่ใน warranty ศูนย์เข้าศูนย์อยู่ในระยะรับประกันถึงปี 2024 รถเป็นปี 2021 แท้ นะครับ ถ้าใส่ป้ายแดงกลับบ้านไปนี่ก็เพื่อนบ้านไม่รู้เลยนึกว่าเอาไปออกรถป้ายแดงนะ
แล้วที่พ่อบอกว่ามี warranty ศูนย์เนี่ยคือถ้าสมมติถ้ารถมีปัญหาเนี่ยมันคุ้มครองแง่ไหนบ้าง
ใช่ ก็คือ มาตรฐานเดียวกับรถใหม่ป้ายแดงเลยนะก็คือถ้ารถมีปัญหาเช่นแบบเครื่องยนต์เดินผิดปกติ หรือ ระบบไฟฟ้ามีปัญหาศูนย์เขารับเคลมเปลี่ยนให้หมดเลย อยู่ใน warranty ศูนย์ก็คือขับไปไม่ต้องกังวลเลยอ่ะถ้ามันเกิดความผิดปกติอะไรมาทุกอย่างศูนย์รับประกันให้หมดนะ
แล้วกันถึงปีอะไรนะ
ปี 2024 รถใหม่เขาจะรับประกันประมาณ 3 ปี
อ๋อ
3 ปี 120,000 กิโลคันนี้มันเพิ่งวิ่ง 4,000 กิโลคุณผู้ชม
4,000 โล
นะใช้ยาวๆเลย แล้วก็จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมเห็นนะครับ ก็คือป้ายทะเบียนเนี่ยเจ้าของน่าจะไปขอมานะ น่าจะไปล็อก น่าจะไปจองมา
ป้ายทะเบียนสวยเลย
ก็ 1ไข่หีบ 113 ก็ สวยดีนะครับ คิดว่าป้ายนี้น่าจะต้องเป็นป้ายที่ไปขอมา ก็ซื้อไปก็ได้อย่างนี้เลยนะครับ
อ่า
หรืออยากใส่ป้ายแดงบอกทีมงานฝ่ายขายผมได้นะครับ ใส่ป้ายแดงวิ่งโกโก้สัก
อืม
2-3 เดือน ให้ชาวบ้านแถวบ้าน
<laughs>
นึกว่าออกป้ายแดงมาก็ได้นะครับ แล้วออกรถมือสองก็ดีนะครับ ดีกว่าป้ายแดงตรงที่ว่า ไม่ต้องใช้เงินสักบาท
ฟรีดาวน์ได้เลย
ฟรีดาวน์ฟรีประกัน ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนคือพี่บริษัทผมไม่เก็บอะไรเลยอะครับ
อ่า ครับ
จ่ายโปรเดือนนี้ก็คือ 999 บาท ฟรีทุกอย่างออกรถได้เลยนะ
อ่าค่าทำสัญญาก็เราก็ไม่เก็บนะครับจริงๆมันมีมูลค่าประมาณ
ครับ
20,000 บาทเป็นค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงเดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้หน่อยไหมว่ามีจุดเด่นอะไรยังไงบ้าง
ได้คุณผู้ชมลองดูภายในกันดีกว่าครับ
ได้ครับ
โอเค
โอเคครับตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาอยู่ภายในของเจ้า Accord G10 ปี 2021 คันนี้กันแล้วนะครับผมภายในเนี่ยคันนี้เนี่ยเป็น G10 ก็แตกต่างกับ G9 เนี่ยนิดหน่อยไม่เยอะมากอย่างแรกที่ผมสังเกตได้นะครับก็ตัวจอเนี่ยนะเขาเปลี่ยนมาน่าจะเป็นจอที่ดีขึ้นแล้วก็กดง่ายขึ้นแล้วก็สามารถต่อ Apple Pay ฟังเพลงดูอะไรได้ทุกอย่างนะครับผมกล้องมองหลังเนี่ยก็จะดูได้จากจอนี้เลยแล้วก็จุดเด่นหลักๆของเจ้า Accord Hybrid Tech เท่าที่ผมเห็นนะครับผมก็จะมี 1 ก็คือเป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับผมทำจากหนังแล้วก็ข้างซ้ายเนี่ยตรงกระจกมองซ้ายเนี่ยก็จะมี Honda Lane Watch นะครับผมใช่เวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับผมก็จะเห็นข้างซ้ายได้เลย แล้วก็ระบบ Paddle Shift อะไรทั่วไปเนี่ยก็มีหมดนะครับ เพราะว่าเป็นไงบ้างคันนี้
ก็เปิดประตูเข้ามาอันจังหวะแรกเลยนะคุณผู้ชมมีระบบ Welcome Seat นะครับเบาะก็จะเลื่อนถอยหลังไป
อ่า
ก็ขึ้นมานั่งก็สบาย
อ่า
แล้วก็มี Memory Seat นะถ้าเกิดถ้าพ่อใช้กับมาร์ค2คนเงี้ยก็ไม่ต้องมานั่งปรับเบาะกันก็เปิดเข้ามาปุ๊บก็เห็นถึงความสปอร์ตผสมผสานกับความหรูหราแล้วก็ใหม่เอี่ยมใหม่กิ๊กเลย
อืม อืม
หรูหราลงตัวแล้วก็สปอร์ตแล้วก็ดูแล้วก็แบบ เข้ามานั่งพวงมาลัยมีซันรูฟมัน
อืม
feeling ดีอ่ะ
อืม
จ่าย1,500,000 กว่าบาทได้รถป้ายแดงตัวท็อปอย่างเงี้ยมันก็คุ้มดีนะ
อ่า ใช่ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มักชอบนะสำหรับคันนี้เลยนะก็คือถ้าเป็นAccord เนี่ยแล้วเป็นคันสีดำเบาะเนี่ยเราจะไปได้เป็นสีแดง
อืม
ออกเป็นแนวแดงออกเป็นสีเหมือนสีกาแฟ
อืมฮึ
แล้วคันนี้ก็มีซันรูฟด้วย
เออ
อ่า
เนี่ยคุณผู้ชมลองดูไมล์นะครับ 4,000 กว่าโลนะเออไมล์ 4,800 กิโล มี book service ไหมมาร์คลองเปิดหน่อยสิ
อืม ดูดิ
มี book service ด้วยครับ
มีครบครับ
นะ ก็เรียกว่าเหมือนรถป้ายแดงเลยอะคันนี้นะ
ใช่
อืม
ทุกอย่างครบหมด
โอ้สวยสวยงามหรูหราสปอร์ตน่าใช้ลงตัวมากครับแล้วเงียบระบบไฮบริดแล้วผมคิดว่านะประหยัดน้ำมันสุดๆเลยนะเพราะว่าระบบไฮบริดเนี่ยไม่ว่าจะเป็นของ
อืม
Camry หรือของ Honda Accord เนี่ยมักใช้อยู่เป็นไงอ่ะแคมรี่
ขอ add นิดนึงเรื่องน้ำมันของ Accord ทุกวันนี้ผมใช้รถ Honda Accord เป็น Hybrid Tech เหมือนกันแต่จะเป็นปีเก่ากว่าปีคันนี้เนาะก็ทุกวันนี้นะก็ขับรถไปทำงานขับรถไปนู่นนี่นั่นใช้เงินเนี่ยเติมน้ำมันอยู่ที่ประมาณ 2 อาทิตย์ละ 1,000 บาทถือว่าถูกมาก
ใช่
ใช้รถทุกวัน
เพราะว่าน้องมาร์กเนี่ยสมัยก่อนใช้ Honda Civic เนาะ
ใช่ครับ
ก็บ่นเลยว่าแพงมากเลย
Civic ใช่ Civic เนี่ยจะประมาณ 3 วันต้องเติมทีละประมาณ 500-700 บาทแต่อันนี้เนี่ย1,000อยู่ได้ประมาณ 2 อาทิตย์
ใครจะเชื่อเนาะรถใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยเลยด้วยคุ้มค่าครับนะ
อ่า
ก็เดี๋ยวผมจะ insert ภายในให้คุณผู้ชมดูแบบชัดเจนอีกทีแล้วกันเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อกันต่อไปแล้วกันจะได้ไม่เปลืองเวลาโอเคครับผม
ได้เลย โอเค โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูคันต่อไปกันนะครับผมคันนี้เป็นรถอะไรครับพ่อ
Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวโฉมปัจจุบันที่อยู่บนโชว์รูมเหมือนเดิมนะครับ ชื่อรุ่นว่า GT Premium นะครับแล้วก็เป็นรุ่นพิเศษรุ่นElite Edition นะครับขับเคลื่อน2ล้อนะราคาป้ายแดงเท่าไหร่
อ่า อ่า ป้ายแดงนะครับคันนี้เนี่ยขายอยู่ที่ 1,554,000 บาทวันนี้เนี่ยเราเอามาขายเพียงแค่ 1,297,000 บาทครับผม
โอ้ก็ว้าวนะหายไปเท่าไหร่มัก
ว้าว หายไป 257,000 บาท
ใช่
Accord เมื่อกี้หายไป 203,000 คันนี้หายไป 205,000
ใช่ ครับ คันนี้เดี๋ยวตื่นเต้นมากอยากพามาดูเลยคันนี้วิ่งกี่กิโล
คันนี้วิ่งมาแค่800กิโล
800 กิโลคุณผู้ชมนะแล้วก็รถเนี่ยสีเดิมหมดทุกชิ้นเลยเรียกว่าเหมือน อยู่บนโชว์รูมป้ายแดงเลยเนาะ
อ่า
เดี๋ยวมาอวดหน่อยว่ามันใหม่ยังไงแล้วมันจะคุ้มค่าเงินในกระเป๋าคุณผู้ชมไหมเดี๋ยวตามมาดูกันครับ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
Elite Edition นะโอเค
เดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหลังของเจ้าปาเจโร่คันนี้กันนะครับผมก็คันนี้เนี่ยมีระบบที่ผมชอบมากเลยก็คือกดปุ๊บเดี๋ยวมันเปิดให้เองเลย อ่า เปิดให้เองเลยนะครับ
เป็นระบบ One Touch นะ
ใช่
One Touch นะ
ดูข้างหลังนะทุกอย่างเนี่ยยังอยู่ในพลาสติกอยู่เลยคือมันใหม่มากอันนี้คือพรมแล้วก็เป็นพวกเบาะต่างๆนะครับผมยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลย
เนี่ยงงมากเลยเหมือนเขาเพิ่งให้ลูกค้ามาลูกค้ายังไม่ทันปูเลยนะครับ
ใช่
แล้วรถก็มาอยู่กับเราแล้ว นะครับ แล้วก็ เป็นเบาะนั่ง3ตอนเนาะ
ใช่ครับ
ใหม่มากนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เรารับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรนะเหมือนอย่างที่ผมบอกทุกคลิปนะครับรถทุกคันที่นำมารีวิวเนี่ยรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรหมดนะครับไม่มีชนไม่มีทำสีนะครับรถใหม่กริบเลยนะครับครับ
ก็เดี๋ยวเวลาถ้าปิดนะครับผมก็กดปุ่มนี้ปิดได้เลย
โอเค ก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับฝาท้ายเนาะโอเค
สุดยอด ถ้าคนใช้งานเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆหรือเป็นลูกอะไรเงี้ยครับผมอาจจะปิดไม่ถึงก็มีปุ่มนี้กดได้เลยสบายมาก อ่า
อยากให้คุณผู้ชมลองมาดูตัวจริงนะครับ ใหม่มากนะครับ ใหม่จริง ๆ เลยใหม่สุด ๆ เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองไปชมภายในกันนะครับ เชิญครับ
อ่ะเดี๋ยวมาขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในของเจ้ารถปาเจโร่กันแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พ่ออธิบายดีกว่าว่า อันเนี้ยมีอะไรดีๆบ้างในคันนี้
ก็ที่ดูแล้วออปชันเนี่ยก็ครบนะครับ มีเกียร์ Paddle Shift นะก็คือแสดงว่าไอ้รุ่น
อืม
Elite Edition เนี่ยน่าจะเน้นเรื่องแบบสปอร์ตนะขับแบบสนุกสนุก
ครับ
แล้วก็วางตำแหน่งพวกคอนโซลเกียร์ที่วางแก้วน้องแก้วน้ำสะดวกมือนะ บางรุ่นเนี่ยมันดูแล้วมันแก้วน้ำอะไรมันหยิบค่อนข้างยากเนาะ
อืม อืม
อันนี้ดูแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ ตาตึงที่สุดเลยก็คือว่าทำไมมันใหม่ขนาดนี้
ใหม่มาก
มันใหม่มากเลยครับคุณผู้ชมนะ แล้วก็ feeling เนี่ยเหมือนรถป้ายแดงเลยเพราะว่าพลาสติกไม่ว่าจะเนี่ยที่บังแดดข้างหลังอะไรเนี่ยเขายังไม่ได้แกะเลยนะครับ
เนี่ย จอก็ยังไม่ได้แกะ
จอนี่ก็ยังไม่ได้แกะพลาสติกออกเลยนะครับ
ใช่
ใหม่มากนะครับ ผมไม่ได้ไปบิ้วหรือว่าไม่ได้ไปทำอะไรกับมันเลยนะ
อ่า
ใหม่สุดๆเลยแล้วก็ออปชันก็ครบนะมาร์คเพราะว่าเนี่ยมี
อืม
navi มี media มีอะไรครบหมด มีกล้องมีโทรศัพท์
อ่า
Apple CarPlay อะไรทุกอย่างก็ครบหมดอะฮะ
อืม
นะ
ถามนิดนึงแล้วรถใหม่ๆอย่างเงี้ย
ก็เลยว่า
รถที่มันวิ่งมาแค่800 900โล เหมือนรถอยู่ป้ายแดงเลยอะพ่อไปซื้อมาจากไหน
ครับ ก็สองแหล่งนะ
อืม
ก็คือหนึ่งก็คือเป็นพวกจากบริษัท โชว์รูมนะพวกโชว์รูมป้ายแดงนะโชว์รูมป้ายแดงเนี่ยเขาจะมีรถโชว์อยู่บนโชว์รูม
อ่า อืม
กับรถ test drive
อ่า
อันนี้เป็นแหล่งที่หนึ่งนะ
อืม
สองก็คือเป็นรถยึดจากธนาคาร ก็คือลูกค้าเนี่ยออกไปเพิ่งออกไปได้เราอาจจะไม่ได้ผ่อนเลยหรือว่า
ครับ อ่าอ่า
มีปัญหาการเงินปัญหาครอบครัวอันนี้พ่อไม่รู้
อ่าครับ
นะครับก็มี 2 แหล่ง
อืม
นะจากรถจากโชว์รูมจากรถ test drive หรืออาจจะเป็นรถที่จอดโชว์บนโชว์รูมเลย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นรถยึดจากธนาคารจะมาจาก
อืม
2 แหล่งนี้
อ่า
แล้วก็ก่อนเราซื้อเนี่ยเราก็ต้องเช็คประวัติจากทางศูนย์มาให้ลูกค้านะครับเพราะฉะนั้นคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับเพราะก่อนซื้อผมก็กลัวนะครับรถวิ่งน้อยเกินไปเนี่ยมีอุบัติเหตุหรือเปล่าทำไมถึงไม่ได้ใช้งานนะครับเราเช็คประวัติไปที่ศูนย์เนี่ยเราจะทราบเลยว่ารถเคยทำสีเคยเคลมประกันเคยทำอะไรไหมนะครับเช็ค
อืม
ประวัติจาก ประกันภัยนะครับเราเช็คทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยซื้อรถกับเราเนี่ยปลอดภัยแล้วก็ไว้ใจได้นะครับครับ
อืม ก็คือถ้าลูกค้าสนใจรถเราเนี่ย แล้วลูกค้าอยากได้เป็นเหมือนแบบลายลักษณ์อักษรดูว่ารถคันนี้เนี่ยเคยเข้าศูนย์ไหมเคยทำอะไรมาบ้างเนี่ยเราก็สามารถให้เขาได้ใช่ไหมพ่อ
ใช่เพราะว่าเราสามารถ เราดีลกับทางศูนย์บริการเนี่ยเกือบ
อืม
รถญี่ปุ่นเนี่ยทุกศูนย์เลยดีกว่านะเราขอประวัติมาทางออนไลน์เนี่ยแป๊บเดียวเลยแล้วก็ปริ้นให้ลูกค้าได้เลยจะได้รู้เลยว่าทำอะไรนะแต่ว่าวันเนี้ย3คันที่เอามารีวิวเนี่ย
อืม อืม
มันใหม่มากมันยังอยู่ใน
อืม
warranty ศูนย์อยู่เลย
อืม ครับ
นะแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของพ่อเนี่ยที่ทำรถมาเนี่ยประมาณ30 ปีเนี่ย
อืม
พ่อดูรถขาดมัน
อืม
ใหม่แล้วเราทำมานาน
อืมครับ
เรามีประสบการณ์นะครับก็ใช้ประสบการณ์ตรงเนี้ยเลือกรถมาให้คุณผู้ชมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไว้ใจผมได้นะครับสโลแกนบริษัทเราว่าอะไร
อืม ความซื่อสัตย์และการตรงไปตรงมาคือคำสัญญาของเรา
ครับผม
อ่า
โอเค ก็งั้นเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปไหมเดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวจะ
ได้
insert ให้ดูอีกทีนะครับ
อ่า
อันนี้ก็เข้ามานั่งแบบให้ ถ่ายทอด feeling ให้คุณผู้ชมรู้แล้วกันเนาะ
ได้
ว่ามันใหม่ขนาดไหน
อ่า
นะเดี๋ยวหาว่าโม้ลองมาดูเองนะครับเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกันครับ
ได้ครับ โอเคครับมาดูที่คันสุดท้ายของวันนี้กันนะครับผม2คันที่แล้วเนี่ยจะหายไปประมาณ 200,000 กว่าบาทคันนี้เนี่ยพิเศษมากหายจากป้ายแดงเนี่ยล้านกับอีก 100,000 บาท
โคตรว้าว โคตรว้าว 1,100,000 บาท
ครับป้ายแดงเนี่ยขายอยู่ที่ 3,290,000 บาทวันนี้เนี่ยเราขายอยู่ที่
ครับ
219,000 บาท เอ้ย
2,190,000 บาท นะครับหายไป
2,190,000 บาท
1,100,000 บาทอันนี้เรื่องจริงนะครับไม่ได้โม้นะครับ
อ่า
ที่รถญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะหายก็ราวๆประมาณสัก 2-3 แสนถ้ารถไม่ถึงปีนะ
อ่า
ถ้าเป็นรถยุโรปเนี่ยหายเยอะนะคุ้มบอกเลยใครหาพวกรถยุโรปป้ายแดงที่จอดอยู่บนโชว์รูมนะครับโฉมนี้คือจอดอยู่บนโชว์รูมเลยนะครับคุณผู้ชมนะเนี่ยอันนี้เลยนะมาร์ค
ใช่ อืมครับ ครับ
ที่ขายอยู่ในตลาดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นโฉมก่อนหน้านี้ยังไม่
อ่า
minor change
อ่า
21 แท้จะต้องเป็นหน้านี้เท่านั้นแล้วก็เห็นมีอยู่2คันในตลาดนะครับมีคันหนึ่งเนี่ยตั้งขายอยู่2,880,000 นะผมขายแค่
อ่า 219
2,190,000นะป้ายแดง
อ่า
3,290,000นะครับไปดูได้เลยนะครับบนโชว์รูมนะโฉมนี้นะชื่อรุ่นว่า Volvo S90 T8 Inscription
อ่า
นะเป็นไฮบริดนะครับมีอุปกรณ์อะไรให้ครบหมดนะครับกุญแจ2ชุด book service แล้วก็มีที่ชงที่ชาร์จอะไรครบเลยคันนี้
แล้วคันนี้มี warranty ศูนย์ด้วย
ทุกคันที่พูดมาเนี่ยเหลือ warranty ศูนย์หมดเลย warranty ศูนย์3ปี
อ่า
นะคันนี้ก็เหลือถึงปี 2024ใช้ไปแบบไม่ต้องกังวลเลยแต่กลัวว่าแบบซื้อรถไปแล้วแบบ
อ่า
สมมติบริษัทผมเป็นเต็นท์รถเนาะเป็นโชว์รูมรถรับประกันคุณผู้ชมอาจจะไม่เชื่อถือผมไม่เป็นไร
อืม
นะอันเนี้ย ทางศูนย์พวกวอลโว่พวกมิตซูพวกฮอนด้าเขารับประกันของเขาเลยนะครับ
อ่า
ก็ตามเงื่อนไขรับประกันของบริษัทเขาเลยนะ
ครับ
โอเค ก็เดี๋ยวเรา
ก็
ลองไปดูรายละเอียดรอบคันกันดีกว่าครับคุณผู้ชม
ครับผม ด้านข้างของเจ้าวอลโว่คันนี้นะครับผมก็ถูกตกแต่งด้วยโครเมียมหลายที่เลยไม่ว่าจะเป็นขอบกระจกแล้วก็ด้านล่างของทางประตูนะครับผมและจุดเด่นเนี่ยก็คือที่จับเนี่ยก็ทำเป็นระบบ keyless ทั้ง4ประตูเลย ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแค่ประตูคนขับแต่คันนี้เนี่ยได้ทั้ง4ประตูเลย
ก็ถือว่าให้ option มาเยอะเนาะ
ใช่ครับผมแล้วก็ทางด้านหน้าเนี่ยก็จะมีรูเป็นรูชาร์จไฟนะครับของเจ้าวอลโว่คันนี้
<laughs> รูชาร์จเลยเหรอ
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs> ก็ที่ชาร์จแหละ <laughs> ที่ชาร์จ
<laughs> ที่ชาร์จ อ่า
โอเค อ๋ออยู่ท้ายที่ชาร์จเหมือนที่ชาร์จน้ำมันเลย ชาร์จนานไหมมาร์ครู้ไหม
ใช่ ไม่รู้พ่อรู้ไหม
ชาร์จประมาณ ชาร์จเต็มประมาณ4ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
สมัยก่อนเนี่ยชาร์จกันทั้งคืนเลย
อ่า
วอลโว่ถ้าเป็นปี21แล้วเนี่ยจะชาร์จเนี่ยประมาณ4ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
วิ่งได้อยู่ประมาณ70วิ่งไฟฟ้าล้วนได้70กิโล
ก็คือหมายความว่า
แบตจะลูกใหญ่ละไม่เหมือนตัวก่อนหน้านี้นะต้องเป็นโฉมนี้แล้วตัว
อ่า
change เท่านี้เท่านั้นนะถึงวิ่งได้ประมาณ70โลถ้าเกิดถ้าเป็นตัวก่อนวิ่งได้อยู่ประมาณ40กิโล
อ๋อ อ๋อ
ไฟฟ้าล้วนนะ
โอเค และอันนี้ก็เป็นถ้าจำไม่ผิดเป็นระบบ all wheel drive ด้วยก็คือขับ4
ใช่
ใช่ไหมอ่า
นี่ไงเขาบอกอยู่นี่ T8 All Wheel Drive Recharge
อ่า
นะ โอ้คันนี้สวยถูกใจพ่อนะน่าใช้
โอเค ถูกใจ อ่า
รถ3ล้าน 29เหลืออยู่2ล้าน19 ว้าว
อืม อ่า
ขายไป 1ล้าน1แสนคุณผู้ชม
ใช่
ใหม่กริบเลยเหมือนเดิมนะครับ3คันนี้ต้องการป้ายแดงบอกทีมงานฝ่ายขายผมได้นะเดี๋ยวจัดให้นะครับนะ
อ่า ครับ
ข้างบ้านจะไม่รู้เลยนะครับเพราะว่าบนโชว์รูมจะเป็นโฉมแบบนี้เลย
อ่า ใช่ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่12,000กิโลนะครับผม
ครับ
รถใช้งานมาปีเดียว
ก็รับประกันถึงปี 2024 นะใช้แบบสบายๆไม่ต้องกังวลเลยครับนะ
อ่า
โอเคแล้วก็เดี๋ยวไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าไหม
อ่าได้ครับ
นะว่ามันหรูหราขนาดไหนนะครับเชิญครับ
อ่า โอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ภายในของเจ้า Volvo S90 กันแล้วนะคันนี้เป็นไงบ้างพ่อชอบไหม
โอ้โหคันนี้ชอบสุดเพราะว่า
ชอบสุด
หรูหราเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ แบบ ดูผู้ดีดูผสมผสานกับความสปอร์ต
อ่า อ่า
แล้วก็ ขึ้นมานั่งเนี่ยโอ้โหความใหม่ของเขานี่แบบเรียกว่า ใหม่จริงๆอะครับ
อืม
ใหม่มากอะใหม่แบบใหม่สุดๆเลยอะไม่รู้จะไปติตรงไหนเลยใหม่มาก แล้วก็ไม่มีตำหนิอะไรเลยนะแล้วก็ที่ชอบที่สุดเลยนะรู้ป่ะอะไรให้ถ่าย
เออ
เมื่อกี้บอกไปแล้ว
เอออ๋ออ๋อ
แอร์เป่าหลังกับเป่าก้นคุณผู้ชมนะครับเนี่ยมีระบบแอร์ที่แบบเขาเรียกว่า seat insulator ก็คือแบบแอร์เป่าอ่ะ
อ๋อ
หายากนะส่วนใหญ่ออปชันนี้เขาไม่ค่อยใส่อ่ะ
อืม
นะของพ่อขับปอร์เช่พ่อยังไม่มีเลยนะ
ปอร์เช่ไม่มีใช่ไหม
มันต้องเป็น config ต้องเลือกมาซึ่งมันแพงมาก
อืม อืม
นะก็เห็นรถญี่ปุ่นก็จะมีพวกอย่าง Camry
แคมรี่อ่าใช่
Hybrid นอกนั้นเนี่ยแทบจะไม่มีเลยก็จะ
แอคคอร์ดก็ไม่น่ามีปะ
Accord ไม่มี
แอคคอร์ดไม่มี
แต่เนี่ย Volvo คันนี้มีนะครับใครขี้ร้อนนะครับแล้วก็เหมือนผมนะโอ้โหคันนี้ตอบโจทย์มากนี่นั่งนี่ยังเย็นอยู่เลยนะใส่ยีนหนาๆนะครับเนี่ย
อ่า อืม ใช่
แล้วอย่างอื่นก็ดูเรียบหรูผู้ดีอ่ะคันนี้นะ
อืม
ก็ส่วนออปชันนะครับเดี๋ยวจะไป insert ให้ดูอีกทีแล้วครับออปชันคันนี้บอกเลยว่าโคตรล้ำโคตรเยอะเยอะสุดนะครับ
อ่า
ในบรรดาคู่แข่งเขาแล้วกันนะรถยุโรปด้วยกันเนี่ยก็จะมีตัว
อ่า
BM Series 5แล้วก็ Benz ก็เป็นตัว
อ่า
E-Class นะครับก็จะเป็นตัว
ครับ
section เดียวกัน
อืม
ออปชันกันเนี้ยใส่มาให้เยอะสุดนะครับเยอะแค่ไหนเนี่ย ผมแนะนำให้คุณผู้ชมลองไป search ดูใน YouTube แล้วกันเพราะตัวผมก็ search ใน YouTube ดู
จริงจริงๆนะถ้าใครอยากจะรู้เกี่ยวกับออปชันคันนี้เพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะแปะคลิปไว้ให้เพราะว่าเราเคยทำกันไปแล้วคลิปคันนี้แบบละเอียดเลย อ่าเดี๋ยวแปะไว้ให้ตรงนี้
โอเคนะก็มีสลูปด้วยนะครับ
มีสลูป
ได้ feeling แบบ รถพ่อบ้านแต่แอบสปอร์ตเนาะ
อืม
หรูๆเรียบๆสไตล์ รถคันนี้มันเป็นของประเทศ
วอลโว่
อะไรเนาะ สแกนดิเนเวีย
ใช่เหรอ
ใช่ แล้วก็เป็นของประเทศ สวีเดน แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยผมก็เพิ่งรู้มาจากในโซเชียลมีเดียนะก็คือที่เป็นขีดตัวขีดที่ไฟหน้าเขาอ่ะรู้ไหมว่ามาจากอะไร
ขีดไฟหน้า
ที่เป็นสัญลักษณ์ของโวโวรุ่นใหม่อะครับคุณผู้ชมทราบไหมครับ
ไม่รู้ ไม่รู้
ก็คือเป็นสัญลักษณ์เป็นค้อนทอค้อนของเทพเจ้าทอ
อ๋อ
เป็นตำนานของประเทศ
อ่าอ่าอ่า
สวีเดนเขา
อ่า
ของสแกนดิเนเวียเขาเนี่ยได้กลิ่นอายของ
ครับ อืม
สวีเดนนะครับแล้วก็ไฟหน้าก็เป็นค้อนทอฟังดูแล้วเท่ดีนะ
อืม เท่เท่
เท่ เราบอกเลยโคตรคุ้มคันนี้นะครับใครชอบรีบนะครับมีคันเดียวในตลาดนะครับเราก็ไม่รู้ว่าจะหาได้อีกหรือเปล่านะ
อืม
โอเค ก็เดี๋ยวเราไปปิดกันท้ายคลิป
อ่า
ที่ข้างนอกดีกว่านะครับโอเคครับผม
ได้ครับโอเค
โอเคนะครับก็มาสรุปกันท้ายคลิปนะก็คือทั้ง3คันนี้นะครับเป็นรถชนโชว์รูมนะครับซึ่งจอดขายอยู่บนโชว์รูมป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็ราคาหายไปเนี่ยตั้งแต่ 200,000 กว่าบาทเนี่ยจนถึง 1.1 ล้านบาทนะครับก็คุ้มค่าเงินในกระเป๋าของคุณผู้ชมไหมนะครับก็ลองตัดสินใจดูนะครับก็อย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปนะครับซื้อรถที่ไหนก็ซื้อได้นะครับจะไม่ต้องซื้อที่ผมก็ได้นะครับแต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ต้อง ถามหาการรับประกันจากผู้ขายที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับก็จะฝากคุณผู้ชมไว้ประมาณนี้นะครับของน้องมาร์คมีอะไรฝากถึงคุณผู้ชมไหมครับ
อ่ะ ก็มีฝากนิดหน่อยครับผมตอนนี้ของเดือนนี้นะครับทางเต็นท์เราก็มีโปรโมชั่นก็คือออกรถเพียงแค่999 บาทนะครับผมค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการค่าทำเอกสารทุกอย่างฟรีเราออกให้นะครับผมแล้วก็เราก็มีของแถมอื่นอีกมากมายนะวันที่ออกรถเราก็จะเก็บงานตัวรถให้เรียบร้อยทุกอย่าง
ครับ
ขัดเคลือบสีเคลือบแก้วเหมือนออกป้ายแดงเลยล้อแม็กยางใหม่ก็ให้คุณผู้ชมได้รับของแถมกันแบบว่าประทับใจกันเลยนะครับผม
โอเคก็ โอเคงั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่มีอะไรจะพูดแล้วนึกไม่ออกแล้วนะครับคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับเดี๋ยวจะคิดคอนเทนต์ดีๆนะครับว่าจะให้อะไรดีๆกับคุณผู้ชมนะครับอะไรที่มันคุ้มค่าก็จะมานั่งคิดกันแล้วก็จะมาส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคุณผู้ชมครับนะ
ครับผม
โอเคงั้นคลิปนี้ผมกับน้องมาร์คต้องขอตัว bye bye ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
โอเคครับ บ๊ายบาย